ช่วยด้วยน้องมิมิโดนคนใกล้ตัวขโมยของสำคัญแถมดักฟังทุกบทสนทนา ทุกคนจำสร้อยศักดิ์สิทธิ์อันนี้ได้ไหมนี่คือสร้อยที่น้องมิมิรักมากมิมิเขาจะใส่ไว้ฮิวใจในทุกสถานการณ์
มิ
เรื่องเกิดขึ้นก็คือเมื่อเช้านี้น้องมิมิหาสร้อยอันนี้ไม่เจอมิเสียใจมากคิดว่ามีคนขโมยไปเพื่อนๆก็ต่างมาปลอบใจใหญ่ป้ามามาคุยกันว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงใครกันจะไม่รู้ที่ซ่อนของสำคัญของน้องมิมิว่าแล้วมามาก็เหลือบไปเห็นโทรศัพท์ใครก็ไม่รู้ที่เบาะด้านหลังชัดเจนมิมิโดนดักฟังเราอย่าเพิ่งตื่นตูมไปมามาขอเดินหาหลักฐานเพิ่มเติมก่อนทุกคนดูหลักฐานนี้ก็คงจะชัดเจนแล้วแหละโกพยายามขุดกลบอะไรบางอย่างดูเหมือนจะซ่อนอะไรไว้ข้างใน
มิ ปะ มิ แต่ และ จิก มามา
เลยรีบขับรถไปที่โรงเรียนจะไปรับน้องมิมิกลับมาบ้านมาจับโจรด้วยกันเพื่อนทุกคนก็ต่างเข้าข้างจิกโกพากันหาใหญ่เลยเผื่อน้องมิมิจะทำตกที่โรงเรียนหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอก็บอกแล้วไงเด็กๆจิกโกเอาไปจริงๆป้ารีบขับรถกลับบ้านบอกหมาม่าเลยว่าวันนี้จะต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาแล้วดูพอกลับมาบ้านเราเจอแต่จิกกี้พอมองเข้าไปในกรงจิกโกปรากฏว่าไม่มีใครอยู่เลยเอาสร้อยเส้นนั้นให้จิกกี้ดูรูปอีกครั้งหนึ่งจิกกี้ก็บอกว่าไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่เห็นเราก็มุ่งเป้าไปที่ผู้ต้องสงสัยเพียงคนเดียวคนดูเอาจิโกพยายามวิ่งหนีใหญ่เลยต้องมีอะไรปิดบังซ่อนอยู่แน่นอนป้าออกแรงสุดพลังเพื่อที่จะจับจิโกสุดท้ายก็จับได้คนดูที่คอเอานี่จิโกคงปฏิเสธไม่ได้แล้วสินะคนใกล้ตัวไม่น่าทำกันแบบนี้เลยจิโกสุดท้ายป๊าป๊าก็เอาสร้อยออกมาคืนน้องมิมิได้สำเร็จมิดีใจมากส่วนจิโกนั้นก็โดนทำโทษนอนนอกบ้านไปตามระเบียบให้มีอีกรอบนะจิโกไม่งั้นโดนแน่
เพื่อน แต่ ปะปะ แล้ว มามา ทีนี้ ทุกคน ปะ ทุก มิ อย่า